อยู่กับความทุกข์ยังไง คือมามองถึง พระพุทธเจ้า มองถึงสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ย พวกเราเนี่ยเวลาที่บอกว่าเราทำงานมากแล้วไม่ได้ขี้เล็บเลย ของบรรดาพระมหาเถระเหล่านั้นเลย เอามาไปที่กุรุป้าที่ฝังศพของพระเถระนี่ ท่านขนขวายในการทำงานอย่างหนักในการเทศในการแนะนำในการจาริกเนี่ย ท่านไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเลย ให้นมาทำเนี่ยน้อยมากเลย ยังรู้สึกว่าเวลาไปหาท่านพระเถระเนี่ย บางทีไม่ค่อยกล้ามอง
เยอะ
ไม่กล้าที่จะมองท่านตรงๆเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่ามันเหมือนว่า จริงๆเราควรทุ่มเทศักยภาพให้มากกว่านี้ ใช่ไหม เรามีศักยภาพอีกเยอะนะจริงๆมนุษย์เรา ควรจะทุ่มเทศักยภาพ ให้มากกว่านี้ในการที่จะ ประกาศคุณของพระรัตนตรัย ทีนี้ เรากลับมีคุณภาพชีวิตก็ไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> ใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยเวลาชีวิตที่เหลือก็เหลือน้อยลงน้อยลงอย่างมากเลย ฉะนั้นเนี่ยเป็นพวกเราที่เราทำประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยอย่าไปทำด้วยความเครียด ปรับตัวเองใหม่ แล้วก็ตั้งเจตนา ในขณะที่เราทำสิ่งที่ดีทำกุศลเนี่ย นั่นเราชื่อว่าเรากำลังประพฤติธรรม ประพฤติธรรมแต่เรามีจุดมุ่งหมายเพื่อพ้นทุกข์ เราไม่ได้ทำเพื่อจุดมุ่งหมายอื่น เมื่อเรามีจุดมุ่งหมายที่การพ้นทุกข์เนี่ย แล้วเราให้ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทำกับพ่อแม่ กับลูกน้องกับปู่ตายายายกับใครก็แล้วแต่ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องทั้งหมด ให้ตั้งใจในการที่ทำเพื่อประพฤติธรรม โดยมีจุดหมายเพื่อพ้นทุกข์ พอเราทำอย่างนี้ มันจะเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ว่าไม่สักแต่ว่าหายใจทิ้ง ทุกลมหายใจเข้าออกมันมีความหมายมาก อามาจึงเสียดายลมหายใจเข้าแล้วออก ว่าจะไม่ให้สติสัมปชัญญะมันขาด แม้เราจะอยู่คนเดียวก็มีสติสัมปชัญญะในการครองตน แม้จะสัมพันธ์กับบุคคลอื่นก็มีสติสัมปชัญญะในการสัมพันธ์ ก็คือไม่มีเวลาไหนเลยที่ไม่ประพฤติธรรม คือทำให้กลายเป็นการประพฤติธรรมเนี่ยให้เป็นอาเสวนะให้เสพบ่อยๆ เสพศีลสมาธิปัญญา ทั้งหลายบ่อยๆทำศรัทธาให้เกิดบ่อยๆทำความเพียรให้เกิดบ่อยๆสติให้เกิดบ่อยๆสมาธิปัญญาให้เป็นอาเสวนะ และในขณะเดียวกันเป็นอนันตระเกิดดับสืบต่อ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 ทุกชาวนะ ให้เกิดดับสืบต่อมีพลังมาก และในขณะเดียวกันในขณะที่มันเกิดร่วมกันเนี่ยศรัทธาเกิดร่วมกับปัญญาศรัทธาเกิดร่วมกับสติเกิดร่วมกับสมาธิมันเป็นสหชาตะ แล้วมันก็เป็นตัวสหชาตานิสยะมันอาศัยกันและการเกิดขึ้นด้วย สหชาตถิมันยังมีอยู่ด้วยยังไม่ปราศจากไปด้วย แล้วก็เป็นอัญญมัญญะด้วย และเป็นสมยุตตะมันจะเป็นพลังอย่างมากเลย แล้วมันเกิดดับสืบต่อมันก็กลายเป็นอนันตระ รับอารมณ์ใดๆก็เป็นอารมณปัจจัย ไปรับอารมณ์เหล่านั้นเขาก็สืบค้น อามาถึงบอกว่าที่การประพฤติธรรมเนี่ยมันยิ่งมีพลังเลย นั้นเราเห็นทุกอย่างมันก็กลายเป็นการประพฤติธรรมได้หมดเลยทีนี้ มันเป็นปัจจัยที่เป็นที่อาศัยที่มีพลัง การยืนการเดินการนั่งการทำกิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้มันกลายเป็นว่า พอเราระลึกแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ เราไม่ได้ปล่อยใจให้เผลอเลอไปตามบาปอกุศลกรรมมันชั่วร้าย เรามีใจที่อยู่กับกุศลอยู่กับความดีอย่างต่อเนื่องแต่รู้สึกบางคราวมันหลุดเอาละ เราจะฝึกให้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม ต่อไปจะไม่ให้หลุดเลยแม้แต่สักอารมณ์เดียวเลยก็มนสิการแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นประพฤติธรรมที่มันมีพลังมากยิ่งขึ้น เห็นไหมว่าการประพฤติธรรมมันประพฤติได้จริงๆถ้าเข้าใจ
ตอนที่หลวง